Favorites ครึ่งปีแรกค่ะ เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบจริงๆนะคะ กันแดดจากแบรนด์ Anessa คือที่สุดคือที่รัก และตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เวลาทาทีไรคนก็จะถามตลอดเลยว่าลิปอะไรคะลิปอะไรคะสีสวยจังเลยค่ะ ใช้แล้วแบบเฮ้ยทำไมนางถึงดีแบบนี้ สีแบบดูแพงมากๆ แล้วปากดูสุขภาพดีมากๆ แบบดีมากๆ แบบบอกไม่ถูกแบบดีมากๆๆๆมากเลยอ่ะทุกคนเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ซื้อเองใช้เองจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับ Nuttyploy ชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มาทำสำหรับ Favorites ครึ่งปีแรกค่ะ ปกตินัตตี้จะทำเป็น Favorite of the Year นะคะ ก็คือทำเป็นปีละ1ครั้งเลยใช้แล้วชอบเป็นปีต่อปีต่อปีไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะรอให้มันถึงปีหนึ่งเนี้ยมันก็อาจจะแบบว่ายาวนานไปหน่อย แล้วก็ช่วงในปีหนึ่งเนี่ยนัตตี้ก็ได้ลองผลิตภัณฑ์ลองอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ มันก็จะมีทั้งตัวที่แบบใช้แล้วมันแบบชอบจริง ๆ นะคะนัตตี้ก็เลยทำมาเป็นคลิปนี้นะคะสำหรับ Favorite ครึ่งปีแรกนี้นะคะ ของเนี่ยก็จะไม่เยอะเหมือนแบบ Favorite of the Year หรอกเขาจะแบบเล็กๆ น้อยๆ นิดๆ หน่อยๆ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบจริงๆนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกตัวนี้นี่ดังมากในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือแบรนด์ CeraVe นะคะ ตัวนี้เป็น cleanser นะคะสำหรับล้างหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นขวดเล็กที่ตี้ลองซื้อมาใช้ก่อน บอกเลยว่าดีมากแบบมากๆนะคะ ทุกคน คนที่ผิวมันและเป็นสิวง่ายแบบนัตตี้ใช้แล้วแบบเฮ้ยทำไมนางถึงดีแบบนี้ พอนัตตี้ใช้มาได้ถึงประมาณแบบครึ่งขวดแล้วเนี่ยนัตตี้ก็ไปหาซื้อจากตามวัตสันบูธนะคะ สรุปก็คือซื้อไม่ได้ นางหมดเกลี้ยง shelf ไปเลยนะคะ คืองงมากแล้วในแบบ Shopee Lazada ก็หมดเกลี้ยงเหมือนกัน คือแบบมันดีจริงๆ ค่ะทุกคนค่ะ CeraVe ตัวนี้นะคะ CeraVe SA Smoothing Cleanser นะคะ จริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวนั่นแหละ ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสมสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราล้างหน้าอะไรเนี่ยเขาจะไม่ทำให้ผิวของเราแห้งนะคะ ก็คือเหมือนกับแบบเขาจะสามารถที่จะเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็แบบเสริมเกราะป้องกัน เสริมแบบปราการผิวของเราให้มันแข็งแรงขึ้นนะ ตัวนี้เนี่ยนางเคลมค่อนข้างแรงมากนะคะ นางเคลมบอกว่าผิวของเราเนี่ยจะดูเรียบเนียนขึ้นใน 3 วันนะคะ เขาบอกมาแบบนั้นเลยในแค่ 3 วัน แล้วนัตตี้ก็ใช้แล้วก็รู้สึกจริง ๆ ได้ใน 3 วัน อันนี้ก็คือไม่ได้เคลมเวอร์เลยก็คือรู้สึกได้จริงๆถึงผิวที่มันเรียบเนียนเวลาที่เราล้างเวลาที่เราลูบผิวแล้วเนี่ยผิวมันเรียบเนียนขึ้นจริง ๆ คุณสมบัติของนางนี่น่าสนใจมากๆนะคะนัตตี้ขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยละกันนะคะสำหรับส่วนผสมของเขานะคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ตัวแรกก็คือ ceramide นะคะ ก็คงแบบเคยได้ยินแล้วก็คุ้นหูกันนะคะ ช่วยเสริมปราการผิวนะคะ แล้วก็ปกป้องผิวจากความแบบแห้งกร้านผิวหยาบแห้งอะไรแบบนี้นะคะ ตัวที่2นะคะนั่นก็คือจะมีเป็น salicylic acid ด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ เพราะฉะนั้นนี่จะเหมาะมากคนที่เป็นสิวอยู่เรื่อยๆ สิวอุดตันต่างๆนะคะ ก็จะผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วจากผิวหน้าของเราได้ มี niacinamide ด้วยนะคะ ลดอาการระคายเคือง แล้วก็มี hyaluronic นะ เวลาล้างผิวก็จะชุ่มชื้นไปด้วยนะคะ คือส่วนผสมเขาดี มากอะนี่เป็นขวดแรกที่ตี้ซื้อมาลองใช้นะคะ พอใช้แล้วชอบนะ ล่าสุดไปที่วัตสันมาก็มีขายแล้วนะคะสำหรับขวดใหญ่ นี่คือจะบอกว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ซื้อเองใช้เองจริง ๆ นี่เป็นขวดใหญ่ของนางนะคะนี่สังเกตเลยว่ามันจะใหญ่กว่าจริงๆ ตัวนี้ 236 ml นะคะ ส่วนขวดนี้จะเป็น 473 ml นะคะ ก็คือนัตตี้ซื้อมาตุนไว้อะ2ขวดเลยสำหรับขวดใหญ่ คือดีมากๆจริงไม่รู้จะพูดอะไรมันดีมากแล้วแบบเนื้อเจลของเขาก็จะเป็นแบบเจลใสๆนะก็มีฟองนะ ไม่ใช่แบบไม่มีฟอง คือมีแต่ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะพอดีพอดีคือดีมากเลยค่ะทุกคนไปซื้อ ตัวที่ 2 นะคะ ตัวนี้นี่เป็นมาร์คหน้านะคะของ Origins นะ จริงๆเนี่ยนัตตี้เคยใช้มาเมื่อนานมาแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อีก เพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้ากรุงเทพแล้วก็ไม่ได้ซื้อแล้วก็แบบลืมๆไปนะคะ พอล่าสุดเนี่ยนัตตี้เข้ากรุงเทพนะตอนที่แบบพาน้องไปทำจมูกนะคะ ก็ไปซื้อใน Eve and Boy อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบผ่านเคาน์เตอร์ของ Origins นะคะ แล้วก็แบบไปยืนดูว่าเอ๊ะ ฉันเคยชอบอะไร ฉันเคยใช้อะไรแล้วอะไรดี ก็เลยแบบไปเห็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นมาร์คที่นัตตี้เคยใช้แล้ว คือแบบมันต้องตัดสินใจในการซื้อนานมากค่ะทุกคน คือน้องนางหลอดแค่นี้เองนะ หลอดกระจิ๋วจิ๋วเดียวนะคะ ในราคาแบบ 1,900 บาทอะอุ้ยตาย ตกใจ <laughs> คือแบบมันต้องแบบตัดสินใจในการซื้อแบบดีๆ จริง ๆ นะคะสำหรับมาร์คที่ราคา 1,900 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นมาร์ค Origin ที่รู้สึกว่าจะเป็นสูตรที่แพงที่สุดแล้วแพงมากนะคะ แต่ก็คือดีมากเหมือนกันคุณสมบัติของเขานะคะ คือมาร์คตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่าย ผิวที่มีรอยแดงต่างๆ บนใบหน้าของเรานะคะ ผิวที่เป็นสิวให้ความแบบอ่อนโยนกับผิวของเราแล้วก็กลิ่นของเขานะคะ คือถ้าใครที่ใช้ Origin เขาก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเขาจะมีกลิ่นแบบเอกลักษณ์ประจำตัวของเขา เวลามาร์คก็จะมีความแบบผ่อนคลายนะคะไม่กลิ่นแบบเห็ดเห็ดหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้ดีมากนะ คือมาร์คประมาณ 10 นาทีแค่นั้นเองนะคะ พอมาร์คเสร็จแล้วเนี่ยผิวอะมันจะมีความแบบสว่างขึ้นมาแล้วผิวมันจะแบบดูใสดูเด้ง ผิวมันดูสุขภาพดีอะตั้งแต่แบบครั้งแรกที่ใช้เลยอะคือดีมากนะทุกคน แล้วก็พวกรอยแดงจากสิวอะก็จางลงไวมากๆนะคะ โดยส่วนตัวที่ตี้ใช้ คือใน Origin อะนัตตี้ชอบมาร์คของเขานะคะ พวกสกินแคร์นัตตี้แบบเฉยๆ มากๆเลย แต่ว่าพวกมาร์คที่เป็นกระปุกอะไรเงี้ยก็คือชอบเหมือนกัน แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าจะช่วยทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ เติมความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึก เพราะว่าเป็นประโยชน์จากน้องเห็ดต่างๆนะคะ มีเห็ดหลินจือ เห็ดถั่งเช่า เห็ด sea buckthorn แลคโตบาซิลัสก็มีนะคะ สารสกัดแบบเยอะแยะมากมายจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะสามารถเสริมการป้องกันให้ผิวของเรานี่แข็งแรงจากภายในได้นะคะ ส่วนตัวชอบมากนะคะ แล้วก็ไปยืนอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์นานมากเลยว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีก็ตัดสินใจหยิบซื้อมาใช้นะคะ ตอนนี้ก็ใช้ไปได้ประมาณแบบครึ่งหลอดแล้วนะคะ ดีมากๆเลยอะ capture นะคะเผื่อใครที่อยากจะไปซื้อนะจ๊ะ เนี่ยตัวต่อไปนะคะมาดูในส่วนของโทนเนอร์กันบ้างนะคะ คือเมื่อปีที่แล้วอ่ะนัตตี้ไม่ค่อยได้ใช้โทนเนอร์เท่าไหร่นะคะ แต่พอแบบว่าสิวเริ่มขึ้นมานะคะนัตตี้ก็เลยหันมาใช้โทนเนอร์นะคะ ส่วนการเลือกโทนเนอร์ก็ต้องเลือกโทนเนอร์ที่เหมาะกับสภาพผิวและช่วยในเรื่องของการรักษาสิวได้นะคะ ตัวนี้นะชอบมากใช้หมดมาก็คือ 1 ขวดกับอีกครึ่งขวดแล้วนะคะ แล้วก็มีซื้อตุนไว้ด้วยนะคะ เป็นโทนเนอร์จากแบรนด์ Skin 2 เป็นแบรนด์ที่แตกออกมาจาก Blood 2อะค่ะที่เขาทำเป็นแปรงที่ล้างแปรงอะไรแบบนี้แล้วเขาทำมาเป็นสกินแคร์คือดีมาก ก่อนหน้านี้นะคะที่นัตตี้จะมาแบบตัดสินใจใช้โทนเนอร์เนี่ยคือนัตตี้ใช้ตัวเซรั่มของเขามาก่อนนะคะ ตัวเซรั่มขวดแก้วที่มันเป็นแบบเซรั่มสีเหลืองๆนะคะ ตัวซิก้าตัวนั้นก็คือดีมากใช้หมดมาแบบหลายขวดมากๆแล้ว ตัวนั้นนี่เป็น Favorite of the Year ไปแล้วนะคะ นั่งเป็นขั้นกว่าของ Favorite ครึ่งปีนะคะนัตตี้ก็เลยไม่ได้หยิบมาพูดในครึ่งปีนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากนะคะทุกคนเป็นโทนเนอร์ที่มีส่วนผสมทั้ง AHA 2%นะคะ BHA 2% PHA อีก 2%นะคะสำหรับวิธีใช้ก็ทั่วไปนะคะ เหมือนโทนเนอร์ทั่วไปก็คือเปิดแล้วก็บีบใส่สำลีแล้วก็เช็ดให้ทั่วผิวหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ คือนัตตี้เช็ดไปเลย หน้าคอ ท้ายทอยคือเช็ดไปหมด หน้าอกหน้าอกอะไรก็คือเช็ดไปหมดเลยนะคะเขาเนี่ยจะมีทั้งหัวที่เป็นหัวแบบนี้เป็นหัว original ของเขาแบบนี้นะคะ มาให้ในกล่อง แล้วก็จะมีหัวที่เป็นสเปรย์แถมมาให้นะคะ แต่ว่าตัวสเปรย์อ่ะนัตตี้ใช้ไม่ได้นะคะ คือฉีดลงบนผิวหน้าแล้วเนี่ยเกิดอาการแบบไอนะคะ มันเข้าคอเข้าจมูกแล้วมันก็แบบ <coughs> ก็เลยแบบใช้ไม่ได้ ก็เลยแบบใช้กับสำลีดีที่สุดนะคะ คุณสมบัติของเขานะคะหลักๆ ก็คือช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะกำจัดพวกสิวหัวดำสิวหัวขาวนะคะ แล้วก็ช่วยสลายสิ่งสกปรกในรูขุมขนของเรานะคะ ผลัดผิวแบบอ่อนโยน เผยผิวกระจ่างใสนั่นเองนะคะ ส่วน AHA นะคะมีอยู่ 2%นะ ตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกได้แบบอ่อนโยน แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวของเรานะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ BHA 2%หรือว่า Salicylic Acid นะคะ ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่ช่วยแบบทำความสะอาดรูขุมขนของเรานะคะ แล้วก็ลดโอกาสของการเกิดสิวได้นะคะ แล้วก็มี PHA 2%นะคะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยความอ่อนโยนนะ มีว่านหางจระเข้ด้วย มีใบบัวบก มีชะเอม มีรากต้นโสม พรีไบโอติก ก็มีแลคโตบาซิลัสก็มี มัน2ขวดแล้วนะ แล้วมันก็ขวดแบบก็ใหญ่ประมาณนึงอยู่นะคะ ตัวนี้นัตตี้ก็ใช้ทั้งเช้าทั้งเย็น คือถ้าช่วงที่เป็นสิวอ่ะจะใช้เช้าเย็นเลย แต่ว่าถ้าช่วงที่ไม่มีสิวอย่างเช่นช่วงนี้ ก็จะใช้แบบช่วงตอนกลางคืน หรือไม่ก็ใช้แบบวันเว้นวัน 2 วันครั้งอะไรแบบนี้นะคะ คือเราแบบดูสภาพผิวเราไปนะคะ ว่าเราควรที่จะใช้อะไรแบบไหนยังไงบ้าง ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่จำเป็นที่ต้องประโคมอะไรเยอะแยะมากมาย โอเคปะ มาถึงในส่วนของสกินแคร์กันบ้างนะคะ สกินแคร์เนี่ยนัตตี้ก็จะเลือกใช้สกินแคร์ที่อ่อนโยนนะคะ ไม่อุดตันผิวของเรา อ่อนโยนแบบอ่อนโยนจริง ๆ และช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้มาหมด 2 ขวดแล้วนะครับดร.วูค่ะ ดร.วูเนี่ยปกตินะที่ใช้เป็นสูตรสีแดงนะคะ เป็นสูตร Mandelic นะคะ ตัวนั้นนะใช้มาเนิ่นนานนะคะ ช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนนะคะ แล้วก็แบบช่วยเรื่องสิวได้นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการแบบเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ก็คือแบบเติมน้ำให้ผิว และตัวนี้เขาจะเป็นเซรั่มที่แบบใสๆเลยอะและถูกใจคนผิวมันแบบฉันด้วยอะทาแล้วจะชุ่มชื้น เขาจะเติมน้ำให้ผิวของเราอะทันทีเลยนะ บอกเลยว่าทันทีเลย ทาปุ๊บเติมปั๊บ ผิวเด้งปุ๊บ <laughs> นะคะ และด้วยความที่เขาเป็นเซรั่มที่ใสๆแบบนี้เวลาที่เราทาจะไม่มีความเหนียวเหนอะหนะใดๆ คือสามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ทั้งตอนก่อนนอนเลยนะคะ ไม่รบกวนเมคอัพของเราด้วยวันนี้ที่ก็ทามานะคะ ก่อนที่จะแบบแต่งหน้านะคะ ก็จะได้ผิวที่มันแบบฉ่ำๆประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะ และที่สำคัญก็คือไม่ทำให้เกิดสิวด้วยนะคะ จากแบรนด์ Dr. Wu ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นสกินแคร์ที่อ่อนโยนมากๆ แล้วไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆ ตัวนี้นะคะ Eucerin Omega Soothing Cream ค่ะ ตัวนี้เป็นครีมที่ทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ทาได้ทั้งผิวกายนะคะ เพราะมีความอ่อนโยนมากๆ และจะบอกเลยว่าอ่อนโยนจนสามารถที่จะทาผิวของเด็กเล็กๆอ่ะได้เลยนะคะ คนที่มีอาการแบบผิวแห้งแดงคันลอก สามารถทาตัวนี้ได้เลยนะคะ คือช่วงที่เป็นสิวอ่ะเราจะมีการใช้พวกยารักษาสิวร่วมด้วยนะคะ พวกเป็นแซกหรือว่าคลินด้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเรานี่มีความแห้งลงพอมันแห้งแล้วมันจะเกิดอาการแบบแดงลอกแล้วเป็นขุยๆอ่ะยิ่งบริเวณแบบตรงจมูกอะไรแบบนี้ขอบขอบปากอะไรเนี่ยก็คือจะลอกๆหมดเลยนะคะ ก็จะทำให้ผิวว่ามันจะแบบแดงๆแสบๆหน่อยนะ ตัวนี้ช่วยชีวิตได้ดีมากนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นดีมาก คือจริงๆนะนัตตี้ไม่รู้จักตัวนี้มาก่อนเลยนัตตี้บอกตรงๆว่านัตตี้ไม่รู้จักไม่ได้สนใจนางอ่ะแบบเวลาที่เข้าวัดสันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สนใจ คือเภสัชกรอ่ะเขาแนะนำนัตตี้มานะคะ ตอนที่เป็นสิวอ่ะเขาบอกว่าให้ตัดสกินแคร์ที่ไม่จำเป็นออก ให้ใช้แค่ตัวล้างหน้าเซรั่มแล้วก็มอยเจอไรเซอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ในช่วงที่เป็นสิวแล้วก็ผิวอ่อนแอมากๆนะคะ คือดีมากๆเลยค่ะทุกคน คือนัตตี้ใช้ทั้งตอนนั้นนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังคงใช้อยู่นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็จะราคาสูงหน่อย หลอดเล็กๆ ประมาณ 50 ml นี่จะอยู่ที่ประมาณ 800 กว่าบาทนี่แหละนะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้นานนะคะ เป็นหลอดที่หมดไปแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นหลอดที่ซื้อใหม่ แต่ว่าใช้มาได้ครึ่งหลอดแล้วนะคะ ดีมากๆจริง ๆ คือแบบใช้แล้วมันรู้สึกแบบสบายใจ เพราะว่านางจะอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตี้รักมากๆจริง ๆ แล้วก็ใช้เขามาหลายปีแล้วนะคะ คือที่ต้องเอามาพูดอีกเนี่ย เพราะว่าคือช่วงนี้ตี้ใช้เขาหนักมากจริง ๆนะคะ นั่นก็คือกันแดดจากแบรนด์ Anessa คือที่สุดคือที่รักคือที่รัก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  มากๆเลยจริง ๆนะคะ คือช่วงนี้ตี้ใช้เขาหนักมากๆจริง ๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่นัตตี้อินกับกันแดดมาก ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยอินกันแดดเท่าไหร่ บางวันก็ทาบางวันก็ไม่ได้ทานะคะ มันมีช่วงที่แบบสื่อโซเชียลเขารณรงค์ในเรื่องของการทากันแดดนะคะ แล้วก็ทุกคนก็คือแบบแนะนำว่ากันแดดนะอย่าได้ขาดจริงๆนะ ยิ่งเราเป็นคนที่ต้องเผชิญกับแสงแดดนะคะ อย่างนัตตี้วิ่งไงนัตตี้วิ่ง outdoor บางทีบ่าย3บ่าย4นัตตี้ออกวิ่งแล้วนะนัตตี้ก็ทากันแดดแล้วก็ไปวิ่งอะไรเงี้ย ถ้านัตตี้ไม่ทากันแดดแล้วหรือว่ากันแดดไม่ดีพอเนี่ยผิวนัตตี้จะคล้ำมากๆเลยเพราะตี้เจอแดดหนักมากๆจริงๆนะคะ แบรนด์ Anessa เนี่ยนัตตี้ยกให้เป็นกันแดดหนึ่งเดียวที่รักมากๆนะใช้ทั้งในชีวิตประจำวันก็คือหยิบขึ้นมาทาได้ทุกวันเลยนะ รวมไปถึงวันที่ต้องเจอแสงแดดหนักๆอย่างเช่นวันที่ไปวิ่งนะคะ คือล่าสุดนะถ้าใครที่ได้ดูคลิปที่นัตตี้ไปวิ่งมาล่าสุดนะคะ ก็คือวิ่ง 54 กิโลเมตรนะคะ วิ่ง 54 กิโลแม่เจ้า ฉันวิ่งตั้งแต่ตี 4จนถึงบ่าย 4ก็คือแบบนัตตี้ต้องพกอะ่ะนี่เป็นขวดใหญ่นะคะที่ตี้มีไว้ที่บ้านนะคะ วางไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนวันที่ไปวิ่งอ่ะนัตตี้ก็ไปซื้อขวดเล็กมานะคะ ขวดเล็กๆขวดนี้นัตตี้ก็เอาใส่เป้น้ำไปด้วยเลย แล้วก็พกขึ้นมาทาด้วย วิ่ง 12 ชั่วโมงนัตตี้ทาไปทั้งหมด 3 รอบนะคะ ก็นี่คือสภาพผิวหน้าหลังจากที่ไปวิ่งมา 12 ชั่วโมงนะคะนี่คือผิวแบบแทบจะไม่คล้ำลงเลยอะแล้วนัตตี้ทาทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวด้วยนะทาแขนทาขาเขาสามารถทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ คือดีจริงๆอะนัตตี้พิสูจน์มาแล้วกับการวิ่ง 54 กิโลเมตร 12 ชั่วโมงที่เจอแดดแบบหนักมากๆจริงๆนี่นัตตี้ก็นั่งพูดอยู่ตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้งนัตตี้ก็ขอเปิดให้ดูแล้วกัน Anessa น่ะเขามีกันแดดที่แบบหลายสูตรมากนะ มีแบบสูตรเป็นหลอดอย่างนี้ก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่ของเขานะ รวมไปถึงนัตตี้ก็มีสูตรเก่าด้วยนะ คือใช้จริงๆอ่ะมีทั้งสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่ แล้วก็มีแบบซื้อตุนไว้เยอะมาก คือ Anessa นี่เขามีกันแดดหลายสูตรมากๆนะคะ แล้วเขาก็พัฒนาสูตรให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ มาโดยตลอดนะ มีแบบเป็นสเปรย์อะไรอย่างงี้ก็มี มีแบบเป็น cushion ก็มีนะ ฉันก็ลองมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าสูตรที่รักที่สุดนั่นก็คือเป็นสูตรนี้เลย เดี๋ยวตี้จะทาให้ดูเลยนะคะว่าเขาสามารถใช้ในปริมาณที่เยอะได้โดยไม่ที่ทำให้หน้าเรานี่วอกหรือว่ามันเมือกหรือเหนอะหนะเลยนะ Anessa นี่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันเลย เพราะว่าเขาจะปกป้องผิวเราจากแสงแดด วิธีการใช้นะคะ ก็เขย่าขวดก่อนนะคะ แล้วก็ทาลงบนผิวหน้าได้เลยนะคะวันไหนเจอแสงแดดหนักก็ทาเยอะหน่อย วันไหนที่ไม่ได้เจอหนักนะคะ ในชีวิตประจำวันก็ทาปกติได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นกันแดดสูตรสกินแคร์ด้วยนะ ก็คือจะบำรุงผิวหน้าของเราเนี่ยทุกครั้งที่เราทาเลยค่ะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของสกินแคร์เนี่ย 50% เลยนะ เนื้อ texture ของเขาเนี่ยจะบางเบามากนะคะ ไม่เหนอะเลย เวลาทาแล้วเนี่ยจะสบายผิวมากนะคะ ไม่มันเยิ้มเลยคนผิวมันแบบนัตตี้สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถใช้เป็น primer ก่อนที่เราจะแต่งหน้าได้นะคะ จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความแบบเรียบเนียนขึ้นเวลาที่เราแต่งหน้านะคะ ตัวนี้นัตตี้ใช้ทุกวันเลยนะคะ วันที่ไม่ได้ออกจากบ้านก็ใช้นะคะ เพราะว่าเราต้องเจอแบบพวกแสงแดด แสง UV อยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ทาครีมกันแดดนะคะ มันจะเกิดปัญหาตามมาเยอะม มากๆนะคะ ถ้ามันเกิดปัญหาเนี่ยมันก็จะสายไปแล้วนะคะ อาจจะเกิดแบบริ้วรอยได้ไวขึ้นนะคะ พวกฝ้าแดดอะไรแบบนี้เนี่ยค่ะ หลังจากที่ทาเสร็จแล้วนะคะ ผิวก็จะประมาณนี้เลยนะตี้ทาในปริมาณที่เยอะอยู่นะ เพราะว่าวันนี้นะตี้กะว่านะตี้จะไปวิ่งอยู่หลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จนะคะ ก็เลยทาในปริมาณที่เยอะนะคะสำหรับ Anessa Gold Milk สูตรใหม่นี้นะเขาปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีกว่าเดิมอีกนะคะ ยิ่งพัฒนายิ่งดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะเขาจะเป็นเทคโนโลยี Auto Booster Technology นะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะสามารถป้องกันแสงแดดได้ดีขึ้นนะ และยิ่งอากาศร้อนๆในประเทศไทยเนี่ยเวลาที่เราออกไปข้างนอกอะมันก็จะมีเหงื่อด้วยใช่ปะหรือว่าคนที่เล่นกีฬานะคะ มีเหงื่อเยอะมากๆ หรือว่าอาจจะต้องเจอความชื้น อาจจะต้องเจอแบบน้ำอะไรแบบนี้นะ คือใน Anessa Gold Milk เนี่ยเขาจะมีเป็นคุณสมบัติที่เรียกว่า Thermo Booster นะคะ คือเหมือนเขาจะไปเพิ่มแบบเกราะป้องกันผิวของเรานะคะ เวลาที่ผิวของเราเนี่ยเผชิญกับความร้อนจากแสงแดดนะคะ สรุปง่ายๆก็คือ Anessa Gold Milk ก็คือกันแดดดีกันแดดเก่งกันเก่งมาก และนอกจากกันแดดก็ยังบำรุงผิวของเราได้ด้วยนะคะ ดีมากแบบดีมากๆนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ แนะนำเลยสำหรับ Anessa นะคะสกินแคร์จบไปนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของ makeup กันบ้างนะคะ makeup นะครึ่งปีแรกนะคะ ก็มีไม่เยอะไม่แยะนะคะ ตัวแรกที่จะขอพูดถึงนะคะนั่นก็คือเป็น cushion จ้า cushion ตัวนี้นะคะ จริงๆนะตี้เคยรีวิวใน YouTube ไปแล้วนะคะ ก็ดีมากคลิปนั้นใช้ไปครั้งแรกไงแล้วแบบเราก็หยิบมาใช้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสังเกตตัวเองว่าฉันก็หยิบใช้อยู่เรื่อยๆนี่หว่า ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Fit Cosmetic and Lifestyle นะคะ ตัวนี้จะเป็น Everyday Cushion นะคะ สีที่ตี้ใช้จะเป็นสี PM02 Ice Cappuccino นะคะ คือนี่เป็นตัวแรกที่นัตตี้ใช้หมดนะคะ นี่ก็คือหมดไปแล้วจริงๆ คือถ้าไม่ชอบจริงๆอ่ะใช้หมดยากมากนะ cushion น่ะ แล้วก็เปลี่ยน refill มาใส่ตลับใหม่แล้วนะคะ พับเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Fit Cushion สูตรนี้นะเป็นสูตร matte นะคะ Perfect Matte แล้ว matte คือ matte จริงๆอะสำหรับสภาพคนที่ผิวมันๆแบบอย่างเราอะสามารถใช้ได้นะคะ แล้วไม่ได้ matte แบบดูแห้งอะไรขนาดนั้น matte แต่ยังแบบดูเป็นงานผิวแล้วก็แบบติดทนดีมากๆ อันนี้ขอชมว่าติดทนดีมากๆจริง ตัวนี้นะตี้สามารถทาไปวิ่งได้นะคะ โดยที่น้องไม่หลุดออกมากับเม็ดเหงื่อ เหงื่อของเราก็ยังคงเป็นมีความใสเหงื่อของเราไม่ได้มีความขุ่น <laughs> จริงๆ ก็คือแบบไปวิ่งได้ดีใช้ในชีวิตประจำวันได้ดี แต่ว่าตอนใช้เนี่ยก็คือแบบใช้ในปริมาณที่น้อยไม่ต้องเยอะนะคะ คือถ้าใช้เยอะอ่ะก็หนานะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบว่า matte แล้วก็มีความปกปิดได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เขาก็จะมีความหนาในตัวของเขา แต่ว่าเวลาที่ตี้ใช้นะตี้ก็จะใช้แบบน้อยๆ ไม่ได้ใช้เยอะนะ น้อยๆ แค่แบบติดๆพับนะนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ตุบๆ ฮะตบให้ดู <laughs> นิดนึงนิดนึง matte อยู่นะ แต่ว่ามันก็ยังคงความแบบเป็นผิวแบบวาวๆนิดนึงอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ matte จนเหมือนแบบเป็นแป้งๆอะไรแบบนั้นนะคะ Fit Cushion รักนะคะ ในตอนนี้ก็คือรักนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นแป้ง tint นะคะของแบรนด์ KT Cosmetics ค่ะ ตัวนี้เนี่ยนัตตี้เคยใช้มาตั้งแต่สูตรเก่าของเขานะคะ สูตรเก่าเนี่ยเขาจะเป็นสูตรที่มีความบางเบาบางเบา แล้วก็ต้องทาในปริมาณที่มันเยอะหน่อยมันถึงจะเห็นนะเพราะว่าเขาแทบจะไม่ปกปิดอะไรเลยนะคะ ต้องเหมาะสำหรับคนที่มีสภาพผิวที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรทาถึงจะแบบโอเคนะคะ แต่ส่วนตัวนัตตี้ก็เป็นคนที่ผิวมันนะคะ แล้วก็มีความมันออกมาเยอะหน่อยนะคะเขาเนี่ยออกสูตรใหม่มานะคะ เป็นสูตร matte นะคะนัตตี้ก็ไปซื้อมาลองนะคะนัตตี้ซื้อเป็นตลับเล็กๆก่อนแค่ขนาดแบบ 5 กรัมนะคะ ซื้อมาลองใช้เลยเนี่ยรู้สึกแบบโอเค เวลาที่ใช้แล้วหน้ามันจะมีความเงาๆแบบเนี้ยนี่มันจะเงาๆอย่างเงี้ยวันนี้นัตตี้ก็คือใช้ตัวนี้แล้วก็ไม่ได้ลงแป้งฝุ่นหรือแป้งพับใด ๆนะคะ ใช้แล้วก็คือแต่งหน้าต่อได้เลย คือเขาจะมีความแบบเงาๆอยู่ แต่ว่าไม่มันนะตัวนี้คือดีกว่าตัวสูตรก่อนหน้านี้มากนะคะนัตตี้บอกเลยว่าดีกว่ามากๆ แล้วก็เขาทำออกมาหลายสีด้วยนะคะ สีที่นัตตี้ใช้ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะ Natural Light นะคะ นี่เบอร์ 02 ก็คือเนื้อทำมาดีกว่าเดิม แล้วก็สีก็ทำมาดีกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้ตี้ซื้อเองนะคะ ใช้เองรีวิวเองไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากแบรนด์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนะมันเลอะอ่ะเห็นไหมขนาดแค่เปิดฝา ก็คือเลอะไปหมดเลยนะคะ เนี่ยเลอะไปหมด แล้วเวลาใช้มันก็เนาะมันก็จะเลอะๆเราหน่อยนะคะ แต่ว่าก็โอเค นางก็ใช้ดีไงสภาพผิวหน้าหลังจากที่ใช้พอเซ็ตเข้าผิวหน้าของเราเริ่มก็ดีไงอ่ะซูมดูนะคะ ก็คือใช้แล้วก็ไม่ได้ลงแป้ง ก็จะได้ผิวที่เป็นงานผิวแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนัตตี้ไม่ได้ใช้เยอะนะ คือนัตตี้แตะน้อยแบบน้อยมากๆ ใช้แค่แบบตึ๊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 บแตะแค่นิดเดียวแล้วก็ใช้มือนะคะนัตตี้ใช้มือในการแบบทา เพราะว่ามือของเราก็จะมีความแบบอุ่นๆในมือของเราเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวรองพื้นแป้ง tint อะซึมเข้าผิวหน้าของเราได้ดีนะคะ หรือว่าใครแบบถนัดแปรงอะไรเงี้ยก็ใช้ได้แล้วแต่ว่านัตตี้ว่ามือก็รวดเร็วดี <laughs> นัตตี้ลืมบอกไปว่าวันที่นัตตี้ไปวิ่ง 54 กิโลนัตตี้ก็ใช้ตัวนี้ <laughs> แต่ว่าใช้ในปริมาณที่น้อยมากนะคะ น้อยมากๆก็ใช้แบบเน้นแบบตรงหน้าแก้ม หน้าผากคางอะไรแบบนี้นะคะ ก็วิ่งมา 54 กิโลนะคะ ก็ไม่ได้มีแบบความเยิ้ม หรือว่านางก็ไม่ได้ไหลมากับเหงื่อเลยนะคะ ก็คือแบบผ่านมากสำหรับคนที่จะทาไปวิ่ง แต่ว่าอย่าทาเยอะ เข้าเส้นชัยมาก็หน้าก็ยังเป๊ะอยู่นะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ว่าหน้าแบบเป๊ะมากจริงๆ ต่อไปนะคะในส่วนของลิปนะคะนัตตี้ก็ลองแบบซื้อมาแบบหลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายสีมากๆเลย คือเป็นช่วงที่แบบเป็นบ้าซื้อ ลิปสติกมากๆนะคะ และตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เวลาทาทีไรคนก็จะถามตลอดเลยว่าลิปอะไรคะลิปอะไรคะสีสวยจังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะแบบดีมากจริงๆ เนื้อดีแล้วสีอะดีมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นจากแบรนด์โรแมนนะคะ เนื้อของเขารุ่นนี้จะเป็นรุ่น Blur Flood Tint นะคะ และสีที่ใช้นี่จะเป็นเบอร์ 06 นะ เบอร์ 06 คือสวยมากค่ะทุกคน สีแรกที่ลองกดซื้อมาเนี่ยเป็นเบอร์ 06 นี่แหละ พอเอามาลองใช้แล้วเนี่ยเฮ้ยชอบก็เลยแบบไปจัดมาอีก 2 สีนะคะนี่อีก 2 สีสีแดงๆ แต่ว่าสีที่ดีที่สุดก็คือเบอร์ 06 ค่ะ บอกเลยทุกคนต้องไปซื้อทุกคนต้องมีนะคะ เดี๋ยวตี้จะขึ้น insert ทาให้ดูว่าสีคือสวยมากจริงๆ เนื้อของเขานี่ก็จะมีความแบบว่าละมุนละมุน มีความแบบละมุนปุยเมฆอะแต่ว่าก็ไม่ได้มีความแห้งนะ คือทาแล้วปากแบบมีความเบลอแล้วก็ติดทนแบบก็ทนในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้ทนอะไรมากนะคะ แล้วสีคือสวยมากสีเขาจะมีความแบบชมพูแบบติดม่วงๆไปนิดนึง แล้วก็สีแบบไม่ได้เอะอะตะโกนโวยวายอะไร สามารถทาได้แบบในชีวิตประจำวันได้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็สวยก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็คือสวยจริง ๆ อันนี้ก็คือแบบแนะนำเลยนะคะสำหรับ Romand Blur Flood Tint เบอร์ 06 ทุกคนต้องมีนะคะ มาดูลิปอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยก็คือเราก็ถ่ายฟีซใน Facebook ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอเพจนะคะ รีวิวความสวยความงามเขาก็แนะนำมานะคะสำหรับแบรนด์กิโกมิลาโนนะคะ เป็นสีที่สวยมากสามารถทาได้ทุกโอกาสนะคะ สีแบบดูแพงมากๆ แล้วปากดูสุขภาพดีมากๆ แบบดีมากๆ แบบบอกไม่ถูกแบบดีมากๆๆๆมากเลยอ่ะทุกคน เบอร์ 103 Natural Rose นะคะ คือลิปของเขานี่มีอยู่ 2 ฝั่งนะจ๊ะ ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าลิปมี 2 ฝั่ง ด้านนี้จะเป็นสีที่มีความ matte นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็น gloss ใสๆ จริงๆ ซื้อมาตอนแรกเขาก็จะเป็น gloss แบบใสๆนั่นแหละนะคะ แต่ว่านัตตี้เอาไปทากับลิปตัวอื่นด้วยไง เพราะว่า gloss เขาดีจริงๆ มันก็เลยแบบมีความแบบสีแดงติดไปนิดนึงนะคะ วิธีการทาเนี่ยตอนแรกเราก็จะทาหมายเลข1ก่อนเนี่ยเขาจะมีหมายเลข 1 กับ 2 ทาหมายเลข 1 ทั่วริมฝีปากของเรานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้ลิปเนี่ยมันแห้งเกาะปากเราก่อน แล้วก็ทับด้วยเบอร์ 2 ที่เป็น gloss อะทับลงไปนะคะ เราจะได้ปากแบบสวยมากๆจริง ๆนะคะ วันนี้ที่ก็ทามา ทาแล้วก็ใช้สีแบบเข้มๆอ่ะแต่แค่ตรงแบบด้านในแค่นั้นแหละก็จะได้สีปากที่สวยแบบนี้เลยนะคะ คือมันเป็น gloss นะ แต่ว่าพอเราทา2อย่างเนี้ยลงไปบนปากแล้วเนี่ยติดทนเฉย งงมาก เป็น gloss ที่ติดทนเฉย ดีมากนะคะ ราคาสูงหน่อยแต่ดีมากๆค่ะ สุดท้ายนะคะ Favorites ครึ่งปี คือน้ำหอมจากแบรนด์ Cathy Doll ค่ะ และก็ต้องเป็นกลิ่นนี้นะคะ กลิ่น Sweet Dew ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่นัตตี้ฉีดไปวิ่ง 5 โลกลิ่นก็ยังอยู่ 10 โลอะกลิ่นก็ยังอยู่ คืองงมากเลยเวลาคนที่ไปออกกำลังกาย นานๆเนี่ยมันจะมีเหงื่อออกมาแล้วมันก็จะมีกลิ่นเหงื่อนะแบบนั้นมันก็ไม่ชอบไงที่ยิ่งเราต้องไปวิ่งผ่านคนอื่นอะไรแบบนี้มันกลิ่นเหงื่อแล้วก็จะมีความเขินอายหน่อย ถ้ามันเปลี่ยนแบบเป็นความหอมอะมันก็คงจะดี ตัวนี้เป็นตัวที่ฉีดก่อนที่จะไปวิ่งคือวิ่ง 10 โลวิ่งจบแล้วก็ยังได้กลิ่นอยู่อะมันก็ยังได้กลิ่นเวลาที่ตัวเองขยับตัวอะไรเงี้ย คือนัตตี้จะชอบฉีดบริเวณหลังหู แล้วก็ฉีดที่ผมเลยนะ เวลาไปวิ่งนัตตี้จะฉีดที่ผมเลย เพราะว่าผมของเรามีความแบบเอิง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 อะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลาไง เวลาวิ่งแล้วเราสะบัดผมหันนู่นหันเนี่ยนัตตี้ก็ยังคงได้กลิ่นของเขาอบอวลอยู่ในแบบร่างกายของนัตตี้นะคะ ก็คือเป็นน้ำหอมที่ติดทน แล้วก็กลิ่นไม่เลือนหายระหว่างที่เราไปออกกำลังกายนะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับ Cathy Doll Sweet Dew ขวดสีชมพูนี้นะคะ แล้วก็ราคาก็น่ารักด้วยอยู่ที่หลักร้อยนะคะ ลองไปหาซื้อมาใช้ดูได้นะจ๊ะ โอ้โห แบตกล้องจะหมดเลยค่ะคุณผู้ชม พูดกันมาอย่างยาวนานจนแบตกล้องจะหมดแล้วนะคะกระพริบปิ๊บปิ๊บแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะโดนนันตี้ป้ายยาไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ชอบคลิปแบบนี้ก็บอกกันมาละกันนะคะ ถ้าแบบว่าชอบอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีแบบ favorite of the เดือน <laughs> favorite of แบบรายเดือนอะไรแบบนี้เอามาฝากกันนะคะเผื่อได้แบบว่ามีอะไรที่ใช้แล้วแบบอยากแบ่งปันอยากแนะนำก็จะเอามาบอกกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะคะเจอกันได้ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บาย